สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ ฐานรองตัดยี่ห้อ Bosch นะครับ รุ่น FSN SA นะครับ ตัวนี้นะครับจะไว้ใส่กับจิ๊กซอว์นะครับ เพื่อใช้ในการตัดตัดนะครับจิ๊กซอว์ที่สามารถใช้ได้นะครับจะมีรุ่นดังนี้นะครับ สินค้านะครับมาพร้อมกับตัวใบเลื่อยตัดให้หนึ่งอันนะครับ ตัวที่แถมให้ ตัวชาตัวบนนี้นะครับจะเป็นตัวที่ตรงนี้นะครับจะเป็นที่วางเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ อ่าเนี่ยครับจะเป็นแบบตามรูปนี้เลย โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ